สวัสดีค่ะครูแอมนะคะ Walk in FarmStay นะคะ ก็เพื่ออรรถรสในการฟังและอยากฟังนะคะ ก็จะมาในสไตล์นี้แล้วกันนะคะ เพื่อจะได้ไม่เบื่อนะคะ ก็ มีโอกาสนะคะได้เข้าไปดูนะคะในกลุ่มนะคะ แล้วก็ไปเจอโพสต์หนึ่งนะคะ บอกว่าเอาปูไปลงแล้ว ในบ่อดินนะคะ แล้วปูเกิดเสียหายแล้วก็ตายกันเยอะมากนะคะ ก็เลยอยากจะมาบอกวิธีแนะแนววิธีนะคะ ถ้าใครที่สนใจในการเลี้ยงปูนาในบ่อดินแบบธรรมชาติเลยนะคะ วิธีที่หนึ่งเลยนะคะ สิ่งที่เราจะต้องทำนะคะ ก่อนที่เราจะลงปูนะคะหนึ่งคือการเตรียมบ่อนะคะ เราต้องไปดูขนาดบ่อของเรานะคะ ว่าเราจะใช้บ่อกว้าง ประมาณไหนนะคะ กี่ตารางเมตรก็ว่าไปนะคะ ในบ่อนั้นนะคะ คุณต้องมีน้ำ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ เพื่อที่จะให้ปูเข้าไปอยู่นะคะสองนะคะ ดินน้ำเราจะต้องทำการปรับให้เข้ากับสมดุลกันนะคะ การที่เราจะเลี้ยงปูนาในบ่อดินเนี่ย คนที่เริ่มเลี้ยงนะคะ การปรับสภาพบ่อปูนะคะ ใช้ระยะเวลาเกือบสองเดือนนะคะ กว่าที่เราจะทำการปรับสภาพสร้างแหล่งอาหารไว้เพื่อที่จะลงปูนานะคะ ถ้าใครขุดปุ๊บเอาไปลงปุ๊บก็ไม่รอดนะคะ บอกเลยว่าไม่รอดนะคะสามนะคะ หลังจากที่เราทำบ่อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ พืชน้ำหรืออาหารหรือคลังอาหารที่เราจะต้องสร้างนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผักตบชวาผักบุ้งจอกแหนนะคะ ในบ่อของคุณต้องมีน้ำคุณต้องใสนะคะ เอาออกมาก็คือจะไม่มีตะกอนนะคะ อันนี้คือการเลี้ยงปูนะคะ อันดับที่สี่นะคะ หลังจากนั้นนะคะ คุณก็ คอยตรวจสอบนะคะ หาสาเหตุนะคะของปูที่ตายนะคะ คือคุณต้องดูเป็นว่าลักษณะปูที่ตายมันเป็นลักษณะแบบไหน คุณถึงจะมาแก้ไขณต้นเหตุตรงนั้นได้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าใครไม่รู้เลยนะคะ ถ้าใครไม่รู้เลยในเรื่องตรงนี้นะคะ มันจะไปแก้ไม่ได้นะคะ ในเรื่องของปูที่ตายนะคะ และที่สำคัญที่สุดเลยนะคะ ปูกิโลกับปูพ่อแม่พันธุ์นะคะจำให้ดีนะคะ ปูกิโลกับปูพ่อแม่พันธุ์ การปรับนะคะ การปรับนะคะของปูนะคะ จะแตกต่างกัน ถ้าเป็นของฟาร์มแอมปูกิโลจับจากดินมาส่งเลยนะคะ ไม่มีการปรับสภาพใดๆให้นะคะ แต่ถ้าบอกว่าขอซื้อพ่อแม่พันธุ์นะคะ แน่นอนว่าคุณต้องรอเจ็ดวันเพื่อทำการปรับสภาพเหมือนฉุบไอสูบฉีดอัพนะคะ ร่างกายนะคะ เพื่อที่จะเลือกตัวที่แข็งแรงที่สุดนะคะ เพื่อปรับสภาพให้ก่อนที่จะส่งไปถึงมือของคุณนะคะ เพราะฉะนั้นถ้ารู้แบบนี้แล้วนะคะ มือใหม่หรือใครที่เกิดภาวะการตายเยอะนะคะ ลองไปสังเกตดูนะคะว่าแรกๆนะคะที่เราเอาปูไปลงเนี่ยเราได้ดำเนินการแบบนี้หรือเปล่านะคะ แต่ถ้าเรายังไม่ได้ทำเลยนะคะ ก็ไม่มีอะไรที่จะสายเกินไปนะคะสำหรับที่เราจะเอามาทำให้มันถูกต้องตั้งแต่ต้นๆนะคะ เพื่อที่เราจะได้ผลผลิตได้จำนวนที่เยอะแล้วก็เป็นไปตามเป้าหมายที่เราทำไว้ค่ะ